สวัสดีครับ ผมครูจักรพงศ์กินจันทร์ ครูแผนกวิชาดิจิทัลกราฟิกและการถ่ายภาพ วิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลก เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อการผลิตภาพยนตร์โฆษณา production เป็นขั้นตอนที่สำคัญและตื่นเต้นที่สุดของกระบวนการผลิตทั้งหมด ขั้นตอนนี้คือการที่เราจะเปลี่ยนแนวคิดและบทภาพที่เราวางแผนไว้ ให้กลายเป็นผลงานจริงที่สามารถรับชมได้ โดยอาศัยความร่วมมือและเทคนิคจากทีมงานมืออาชีพ คลิปนี้เราจะเน้นไปที่การเตรียมการที่เป็นหัวใจสำคัญก่อนที่เราจะเริ่มการถ่ายทำจริง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพครับ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กองถ่าย การตรวจสอบแผนและบทภาพ Storyboard Review อธิบายว่า Storyboard คือแผนที่นำทางของทีมงานทุกคนในกองถ่าย ก่อนเริ่มงานจริงผู้กำกับและทีมงานจะทบทวน Storyboard อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อทำให้มั่นใจว่าทุกคนเข้าใจตรงกันในเรื่องของมุมกล้อง ลำดับภาพ และองค์ประกอบภาพ การตรวจสอบอุปกรณ์ เน้นความสัมพันธ์ของการเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ทุกชิ้น ตั้งแต่กล้อง เลนส์ แบตเตอรี่ ไปจนถึง memory card และไมโครโฟน เพื่อป้องกันปัญหาทางด้านเทคนิคที่จะเกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำ เพราะการที่เราเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว ในกองถ่ายจะมีค่าใช้จ่ายสูง การจัดเตรียมสถานที่ อธิบายขั้นตอนการจัดเตรียมฉากให้ตรงตามแผนงาน ทางการจัดพ็อปหรืออุปกรณ์ประกอบฉาก และการจัดองค์ประกอบภาพต่างๆ ให้พร้อมสำหรับการถ่ายทำเพื่อให้ได้ภาพที่ตรงตามแนวคิด ของเรื่องของการเลือกมุมกล้อง และการเคลื่อนไหวของกล้อง เพื่อให้ได้ภาพที่สื่ออารมณ์ และเรื่องราวออกมาได้อย่างมีพลัง การทำ shot list และ shooting schedule ชี้ให้เห็นว่า shot list รายการภาพที่ต้องการถ่าย และ shooting schedule ตารางการถ่ายทำคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ทีมงานทำงานได้อย่างมีระบบ และควบคุมเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใน shot list จะระบุว่าแต่ละช็อตมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เช่น ประเภทของช็อต การเคลื่อนที่ของกล้อง และเสียงประกอบ EP ที่ 1 เราจะเน้นไปที่การเตรียมการที่เป็นหัวใจสำคัญก่อนที่จะเริ่มการถ่ายทำจริง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ และหน่วยที่ 4 นี้จะมีเนื้อหาอีก 3 EP ได้แก่ EP ที่ 2 บทบาทสำคัญ และเทคนิคการถ่ายทำในกองถ่าย EP ที่ 3 เทคนิคการถ่ายทำภาพเคลื่อนไหว และ EP ที่ 4 การทำงานกับนักแสดง